งานนี้ก็ต้องร้องว้าวกันเลยนะคะ กับบรรดาแฟนคลับที่ต่างชื่นชมกับลุคใหม่ของซุปตาร์สุดแซ่บอย่างลิซ่าแบล็คพิงค์ที่ได้ร่วมงานกับ Bulgari Studio Global Event ที่จัดขึ้นณกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้เมื่อวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ก็มาดูการถ่ายรูปของลียองซักกับลิซ่านะคะ ว่าดาราในดวงใจของเธอนั้นเธอจะมีอาการยังไงนะคะ
I gave you 10 a week ago. You told me that you got me when your check came home. I've been waiting patiently 'cause you my homie, bro.
งานนี้ก็ต้อง บอกว่า
But times is getting hard, so I'ma need to see that cheddar though.
ลิซ่ามา ในลุคชุดเดรส สี
You ain't been picking up.
ดำนะคะ
You finding escapes. I might have to white you out just like you Colgate.
สวยสง่า มาแต่ไกลเลยนะคะ
You been ducking at the crib thinking that you safe, but little do you know I'm posted right up in your driveway.
ก็ ทุก คนก็ต้องแห่ ชื่นชอบและชื่นชมลุคนี้ของ เธอกันนะคะ
I'ma beat you up. I'ma tear you down.
ต้องบอกได้เลยว่างานนี้
I'ma turn your little smile into a big old frown.
ก็เป็นการต้อนรับอย่าง
'Cause evidently you don't wanna send a message now.
อบอุ่นอีกครั้งนะคะ
And you holding to my money like you Oscar proud.
ของ ประเทศเกาหลีใต้ งานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าชีวิตติ่งของลิซ่านั้น complete แล้วจริงๆนะคะคุณผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสาร ดาราทั่วโลกทุกมุมโลกนะคะ และน้องลิซ่าของเราก็จะเป็นดาวจรัสฟ้าตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ